สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chanisara saehang ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ตรังกระบี่ มารายงานผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ค่ะ ในหัวข้อ การจัดการเรียนรู้เรื่องการบวก ลบ คูณ และหารจำนวนเต็ม โดยใช้เทคนิค TGT ความสำคัญสภาพปัญหา เริ่มจากนักเรียนส่วนใหญ่ คิดว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยาก น่าเบื่อ มีแต่สูตรการคำนวณ ไม่มีประโยชน์ที่จะนำไปใช้ต่อ อีกทั้งครูสอนไม่สนุกก่อให้เกิดเจตคติในด้านลบต่อการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ และจากการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่อนข้างต่ำ และมีผลการเรียนในเรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มต่ำกว่าเกณฑ์ ซึ่งเป็นเพราะนักเรียนมีความรู้พื้นฐานไม่มากพอ และมีเจตคติต่อการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเชิงลบ และในเรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มนั้น ยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการเรียนคณิตศาสตร์ในชั้นม.ต้น ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ขาดความเข้าใจในเรื่องดังกล่าว จึงไม่สามารถที่จะต่อยอดความรู้สื่อเนื้อหาถัดไปได้ค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนาค่ะ การจัดการเรียนการสอนที่จะมีประสิทธิภาพนั้น จะต้องควรเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองมากที่สุด หรือเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการเรียนนั้นๆ ซึ่งวิธีการสอนหนึ่งก็คือจะเป็นการเรียนแบบร่วมมือค่ะ ซึ่งการเรียนแบบร่วมมือมีเทคนิค TGT เป็นหนึ่งในการเรียนรู้แบบร่วมมือค่ะ โดยจะเป็นการจัดนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ สี่ คนที่จะคละความสามารถกันเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ช่วยเหลือกันได้ โดยมีขั้นตอนในการจัดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครูสอนเนื้อหาแก่นักเรียน สอง แบ่งกลุ่มนักเรียนค่ะ แล้วก็ทบทวนบทเรียนในการให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานที่คุณครูได้แจกให้ค่ะ เพื่อให้นักเรียนที่เก่งได้ช่วยเหลือเพื่อนนักเรียนที่เขาอ่อนกว่า สาม ค่ะ กระจายนักเรียนในกลุ่มเนี่ยให้ออกไปทำการแข่งขันกับนักเรียนกลุ่มอื่นๆค่ะ สี่ เมื่อจบการแข่งขันให้นักเรียนทุกคนเนี่ยกลับมาที่กลุ่มเดิม แล้วนำคะแนนของแต่ละคนมารวมกันเป็นคะแนนกลุ่มค่ะ ห้า ครูประกาศคะแนนของแต่ละกลุ่มและกล่าวชมเชยกลุ่มที่ได้คะแนนมากที่สุดค่ะ วัตถุประสงค์และเป้าหมายค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มของนักเรียนชั้นม หนึ่ง โดยใช้วิธีการสอนแบบ TGT สอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มของนักเรียนชั้นม หนึ่ง โดยวิธีการสอนแบบ TGT ก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ เป้าหมายค่ะ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องนี้เนี่ย โดยใช้วิธีการสอนแบบ TGT ผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบค่ะ สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มเนี่ย โดยใช้วิธีการสอนแบบ TGT หลังการจัดการเรียนรู้สูงกว่าก่อนการจัดการเรียนรู้ค่ะ สาม กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานค่ะ สามจุดหนึ่ง การออกแบบผลงาน ซึ่งได้สร้างออกมาทั้งหมด สอง อย่างค่ะ คือแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มของนักเรียนชั้นม หนึ่ง โดยใช้วิธีการสอนแบบ TGT สร้างออกมาทั้งหมดเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด ห้า แผนค่ะ สอง เป็นแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แบบแสดงวิธีทำจำนวน สิบ ข้อค่ะ สามจุดสอง การดำเนินงานตามกิจกรรมตามวงจร พี ดี ซี เอ ค่ะ ซึ่งขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนการเตรียมการ แพลน ค่ะ หนึ่ง ค่ะ คือการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็ม โดยใช้วิธีการสอนแบบ TGT จำนวน ห้า แผน แผนละ หนึ่ง คาบเรียน คาบละ ห้าสิบ นาทีค่ะ สอง จัดทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่ะ เป็นแบบแสดงวิธีทำจำนวน สิบ ข้อ สิบ คะแนน สาม การเตรียมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการบวก ลบ คูณ และหารจำนวนเต็มอย่างละเอียด เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจหลักการและขั้นตอนในการคำนวณค่ะ พร้อมทั้งการจัดเตรียมสื่อในการสอนอย่างเช่นใบงานค่ะ ต่อมาค่ะเป็นขั้นตอนการดำเนินการหรือขั้นตอนดูนั่นเอง ขั้นที่หนึ่งค่ะ เราเริ่มจากการทบทวนพื้นฐานก่อนค่ะ โดยทบทวนตั้งแต่เรื่องการใช้เครื่องหมายบวกลบคูณและก็หารค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการคำนวณ สอง อธิบายวิธีการสอนการเล่นแบบ TGT ค่ะ โดยจะบอกว่าเริ่มต้นเราจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะทำการแข่งขันกันเป็นกลุ่ม แล้วก็เก็บคะแนนเพื่อดูว่ากลุ่มไหนจะชนะ และสุดท้ายแล้วเราจะทำการทดสอบแบบรายบุคคลค่ะ สาม ค่ะ เป็นการสอนอธิบายวิธีการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็ม โดยใช้ตัวอย่างและกระบวนการที่ง่ายค่ะ สอน ต่อมาค่ะ สี่ ค่ะ เราจะเริ่มแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มละ สี่ถึงหก คน โดยคละนักเรียนเก่งและอ่อนค่ะ ห้า ค่ะ เราจะทำกิจกรรมกลุ่มโดยให้นักเรียนในแต่ละกลุ่มนะคะ ช่วยกันทำโจทย์ค่ะ ที่จะเกี่ยวข้องกับการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็ม โดยการให้โจทย์ที่จะต้องให้นักเรียนคิดหาคำตอบร่วมกันเป็นทีม แล้วให้นักเรียนเนี่ยออกมาแสดงวิธีทำบนกระดานไว้บอร์ดค่ะ หรือจะเป็นเกมการแข่งขันว่ากลุ่มไหนตอบเร็วที่สุด กลุ่มนั้นก็จะได้คะแนนไปค่ะ หก ค่ะ การทำแบบทดสอบเพื่อประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการทดสอบให้นักเรียนเนี่ยทำคนเดียวเพื่อดูว่าแต่ละคนเนี่ยเข้าใจเนื้อหามากน้อยแค่ไหนค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ สาม เป็นขั้นตอนการตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนางานเช็คนั่นเองค่ะ สามจุดหนึ่ง ค่ะ คือการทบทวนเนื้อหาและให้นักเรียนเนี่ยถามคำถามถึงข้อสงสัยว่าที่เรียนมาสงสัยอะไรบ้าง สามจุดสอง ค่ะ หลังจากทำกิจกรรมค่ะ เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยค่ะ จะประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียนในระดับทีม ก็คือจะรวบรวมคะแนนกิจกรรมกลุ่มค่ะ กลุ่มที่ชนะก็จะได้รับรางวัลค่ะ สาม ค่ะ ก็จะเป็นการประเมินผลการจัดการเรียนรู้แบบรายบุคคล ก็คือให้นักเรียนทำแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เราได้สร้างขึ้นนะคะ ทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนค่ะ สี่ ค่ะ เป็นขั้นสรุปและรายงานค่ะ ขั้น action หนึ่ง เลยคือเราจะสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนมา สอง คือเราปรับปรุงกิจกรรมการสอนค่ะ หากพบว่านักเรียนบางกลุ่มเนี่ยยังมีปัญหาในการเข้าใจเนื้อหาหรือทำกิจกรรม ก็ควรมีการปรับปรุงวิธีการสอน เช่น เราอาจจะอธิบายเพิ่มเติม หรือการให้ตัวอย่างที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น สาม ค่ะ การปรับปรุงสื่อการสอน สี่ การติดตามผลในรอบถัดไป คือพอเรารู้คาบนี้แล้ว เราก็เก็บสิ่งนี้ไว้เพื่อที่จะวางแผนกิจกรรมใหม่ๆในคาบถัดไปได้ค่ะ สามจุดสาม ค่ะ เป็นประสิทธิภาพของการดำเนินงานค่ะ จากการได้ดำเนินงานมาพบว่าสามารถที่จะพัฒนาความเข้าใจในเนื้อหาเรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มได้ค่ะ นักเรียนสามารถเรียนรู้และเข้าใจในวิธีการบวกลบคูณหารจำนวนเต็มได้อย่างถูกต้องค่ะ และการสอนแบบ TGT เนี่ยเป็นการแข่งขันเกมการทำงานกลุ่ม ซึ่งช่วยกระตุ้นความสนใจและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นด้วย บรรยากาศในห้องเรียนก็เต็มไปด้วยความสนุกและมีการแข่งขันที่ท้าทายค่ะ สามจุดสี่ ค่ะ การใช้ทรัพยากรค่ะ การจัดการเรียนรู้ในเรื่องนี้ค่ะ เราใช้ทรัพยากรทั้งหมด สาม อย่างค่ะ หนึ่ง จะเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ สอง เป็นแบบวัดแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ สาม ค่ะ เป็นเอกสารประกอบการเรียนนั่นเอง ต่อมาค่ะ หัวข้อที่สี่ ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์และประโยชน์ที่ได้รับค่ะ สี่จุดหนึ่ง ผลที่เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์ค่ะ หนึ่ง คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มของนักเรียนนะคะ ผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนทั้งหมดค่ะ สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ในเรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มของนักเรียนชั้นมหนึ่ง หลังการจัดการเรียนรู้โดยวิธีการสอนแบบ TGT ค่ะ สูงกว่าก่อนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งคะแนนจะเป็นดังนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ สี่จุดสอง ผลสัมฤทธิ์ของงานค่ะ หนึ่ง ก็คือสามารถที่จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนได้ค่ะ จากคะแนนดังกล่าวเราก็จะเห็นว่าหลังการจัดการเรียนรู้สูงกว่าก่อนจัดการเรียนรู้ค่ะ หัวข้อที่สองค่ะ จะเป็นการบรรลุวัตถุประสงค์ค่ะ ซึ่งบรรลุวัตถุประสงค์ทั้งสองข้อค่ะ สี่จุดสาม ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับค่ะ ก็เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้วิธีการสอนแบบ TGT เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในเรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มของนักเรียนค่ะ สอง ค่ะ เป็นแนวทางในการที่จะช่วยการจัดการเรียนรู้คณิตศาสตร์ที่เหมาะสมกับนักเรียนค่ะ ห้า ปัจจัยความสำเร็จค่ะ มาทั้งหมด มีทั้งหมด สี่ อย่าง หนึ่ง วิธีการสอนแบบ TGT ค่ะ จะช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็การทำงานร่วมกันค่ะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน และกระตุ้นความสนใจของนักเรียนค่ะ สอง ค่ะ การมีส่วนร่วมของนักเรียนค่ะ ก็คือนักเรียนได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆค่ะ สาม แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ค่ะ พอเราทดสอบเราก็จะสามารถเห็นถึงข้อปรับปรุงค่ะ สามารถที่จะปรับปรุงการสอนให้เหมาะสมกับความต้องการของนักเรียนได้ และ สี่ ค่ะ การสร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่เปิดกว้างค่ะ เราเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ค่ะ หก บทเรียนที่ได้รับเพื่อการปรับปรุงคุณภาพมุ่งพัฒนาต่อไปค่ะ หกจุดหนึ่ง บทเรียนที่ได้รับค่ะ จากการจัดการเรียนรู้ค่ะ ทำให้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเนี่ยค่ะ ดีขึ้นค่ะ แล้วก็นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งในเชิงทฤษฎี แล้วก็การปฏิบัติค่ะ แล้วก็จากการที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้แบบเทคนิค TGT ค่ะ ให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนความคิดกัน ทำให้นักเรียนเนี่ย เกิดความสนใจในการเรียนรู้ มีความสนุกตื่นเต้น แล้วก็มีแรงจูงใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ หกจุดสอง ค่ะ การปรับคุณภาพมุ่งพัฒนาต่อไป หนึ่ง ค่ะ คือก่อนการจัดการแข่งขันนะคะ เราจะต้องชี้แจงรายละเอียดและวิธีการเล่นเกมให้นักเรียนเข้าใจอย่างละเอียดก่อนค่ะ สอง ค่ะ ควรเตรียมความพร้อมในด้านสถานที่และบรรยากาศในห้องเรียนค่ะ สาม ครูผู้สอนเนี่ยจะต้องเอ่อนำรูปแบบการเรียนการสอนแบบเทคนิค TGT เนี่ยไปศึกษาให้เข้าใจมากขึ้นก่อนค่ะ เพื่อที่จะนำมาประยุกต์ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพค่ะ เจ็ด ค่ะ การเผยแพร่และการได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับค่ะ เราได้เผยแพร่การจัดการเรียนรู้เรื่องการบวกลบคูณและหารจำนวนเต็มโดยใช้วิธีการสอนแบบ TGT เนี่ยในการประชุม พี แอล ซี ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ